สวัสดีครับ พบกับ easy อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เอ่อสำหรับเพื่อนๆที่มีบ้านอยู่ทาวน์โฮมนะครับ อาจจะประสบปัญหาเดียวกันกับผมนะครับ ก็คือปั๊มน้ำที่ได้มาจากโครงการที่เขาแถมมาให้เนี่ย เสียงดังมากนะครับ ไม่เชื่อลองฟังดูนะครับ อันนี้ผมจะลองเปิดน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำนี่นะครับ จะเห็นว่าเสียงค่อนข้างดังนะครับ ก็เวลาที่เราลุกมาเข้าห้องน้ำในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านได้นะครับ อันนี้เราก็เลยได้ไอเดียมาจากคุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็บอกว่า เอ้ย ถ้างั้นน่ะทำกล่องมาดีกว่า เอามาครอบอันนี้นะครับ เพื่อที่จะลดเสียง อันนี้ก็เลยใช้กล่อง เอ่อ เป็นกล่อง กล่องอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เอาเทป เทปที่เป็นสีน้ำตาล เทปพลาสติกสีน้ำตาลพันไว้นะครับ กัน กันน้ำหยดนะครับ กล่องจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ข้างในก็บุตัวฟองน้ำไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่บุไว้นะฮะ ก็จะสามารถช่วยลดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะลดเสียงได้เยอะขนาดไหนนะครับ อืม อันนี้ก็ครอบไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดน้ำนะฮะอ่า เป็นไงครับ จะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ยมันหายไปเยอะมากเลยนะครับ ผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก น่าจะลดลงไปได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่มาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ย เอ่อ บ้านที่อยู่ข้างๆกับบ้านที่อยู่ด้านหลังก็จะไม่ได้รับ เอ่อ เสียงรบกวนจากปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับ แล้วก็ถามว่ามันจะร้อนไหม จะพังไหมนะครับ ก็ใช้มาตั้งแต่เอ่อย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ก็ประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับ ก็ยังปกติดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ นอกจากหนูนะครับ หนูเยอะมาก ถ้าใครมีวิธีป้องกันหนูนะครับ โดยที่ไม่ ไม่ได้ฆ่าเขานะครับ ก็รบกวนหลังไมค์มาบอกให้นิดนึงนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ